สวัสดีครับ ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อบิวค่ะ
บิวใช่ไหมครับ บิวนะ เดี๋ยวบิวจับหนึ่งหมวดมาเลยครับผมสุ่มหมวดได้เลยครับ
แม่เลยหนูไม่อยากอะไรเลยสี่ค่ะ
หมวดที่สี่คำที่ขึ้นต้นว่าน้ำนะครับ น้ำอะไรก็ได้
ขึ้นต้นว่าน้
โอ้หนูสายตาสั้น
ำน้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้นะครับ แล้วบอกว่ามันคือน้ำอะไรนะครับ เป็นน้ำขึ้นต้นนะ โอเค พร้อมแล้วนะครับ เริ่มนะครับไปครับ
น้ำพริก
น้ำพริกถูกครับ
น้ำค้าง
น้ำค้างถูกครับ
น้ำค้างแข็ง
น้ำค้างแข็ง
น้ำค้างแข็งถูกครับ
น้ำซุป
น้ำสต๊อกนะครับ ไม่ใช่ครับ
น้ำสต๊อกน้ำดื่ม
น้ำแร่นะครับไม่ใช่ครับ
น้ำมะพร้าวน้ำตาลสด
น้ำตาลสดถูกครับ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันหล่อลื่นไม่ใช่ครับ
โอ้น้ำตาเทียน
น้ำตาเทียนถูกครับ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งถูกครับ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ถูกครับ
หนูมองไม่เห็น ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
น้ำอะไรนะคะ
ข้าวต้ม
น้ำข้าว
อะไรนะ
น้ำข้าว
น้ำข้าวน้ำซาวข้าวครับไม่ใช่ครับ
น้ำมันกา
น้ำมัน
น้ำมันก๊าซถูกครับ
เอาน้ำมันก๊าซ
น้ำกรด
อะไรนะครับ
น้ำ
หมดเวลาครับผมไม่ทันครับ
น้ำกันเหรอ